นายมุ่งอายุวัยเบญจเพสสปะสเปก็คือได้ถอยหนีตึงบอกว่าอันเป็นภัยลีขอ ได้หนีออกย่องออกบ้านแม่จะเสกคาถาอาคม ฮือตุองได้อยู่ดีมีสุข นี่ แหละเนาะ นั่น แหละนะ โอ้โห
สัง
เสียงดีเหตุแหละ
สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะขอพลังเดชะรัตนะสามประการ
โอ้มาอย่างบอกไอ้แก่แก้ว
มาปกห่มพี่น้องในงานวัดตุเจ้า น้อมไว้สัพพะพุทธา นุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะของพลังเดชะของสามแก้วดวงงามคือมาปกห่มกับพี่น้องเป็นพลังถูกต้องคือแก้วตั้งสามนับวันนี้เป็นวันดีงามเปิ้นกินเปิ้นตามกับหมู่จูมาเปื้อนปอง มาให้จะจวนจ้างสอมา จาง มา ทองเสียยามนอกเธอ
ก็ได้ทำบุญคอยรอบวันเกิดก็ตอนเอากำเนิดวันเกิดนักหนา มันถึงมันตึงเวลา ได้ว่าสวัสดีว่าอันนะเพราะว่าพี่น้องเปิ้นก็มากันหลายต่างมาเอาใจช่วยตุ้มช่วยกำ ที แลนะ
ได้ทำบุญครบรอบอายุซ้ำบรรจุก็เศร้าห้าปีนับว่าเป็นโจก ใจดีสมรักไอปีก็ได้มานั่งแฮน วันนี้ช่วยกันช่วยกันซ้อมสมเปิงปอนอกพี่น้องเจ้าบ้านหมู่เฮาจ้างซอได้มานั่งแฮนเฮาจะปัดคงปลอดภัย
จะป้าเธอไผ่ ไอ้สมรัก
แสงสุริยาหรือแสงพระอาทิตย์พระนันทวิทย์อายุได้สองห้าปี ซ้ำเป็นเจ้าใจดีป่าละมีมาห่มดังอัน จ้างซอ จ้างจ้อยค่ำมาม้อยม้อยเฮามานั่งกลางหัน จิม และน้อง
อันเป็นชื่อจริงชื่อว่านันทวิทย์ลวดขออุทิศกุศลไปหา ญาติกาและอาญาติกาผาธนาขอคือบุญแก่กาพ่อแม่พี่น้องอารมณ์หายตายไปลูกหลานตั้งหลายก็อะไรแต่ว่า ถึงท่านจะไปอยู่เมืองฟ้าขอคือบุญแก่กา ป้าไป วันนี้ตุนตัวและอีแม่บัวสอนลวดจะขออวยพรลูกพี่น้องตั้งหลายตีเปิ้นอยู่ตึงบ้านไกลบ้านไกลมาเป็นกำลังใจบัวสอนคนเข้าเพราะว่าตุกเจ้าเปิ้นเป็นลูกคนทำเข้ามาช่วยกับตึงม่วนงานสันเรา
แต่กะ
ก็เปิ้นลูกตุ๊ดนึกได้มาเลยไอ้น้อง
ป้ากันมากับว่างานสันเล่าแม่บัวซอนเมืองเป้ากับลูกเต้าตั้งหลาย ต่างมาก็เอาอกเอาใจมาซอถวายก็คือตันตุ วันนี้ก็ดีนักดีหนาป้ากันมาป้ากันมาจุ สั่งว่าครบรอบอายุจะได้บรรลุว่าทาง อืม บัดเหลือว่าท่านก็เป็นตุอยู่วัดท่านยังฮักและสนับสนุนแม่ครูบัวซ้อนนามสกุลท่านหนอมบุญเขาเกิดมามาลงกับติดตามลามถ้อย มาฟังกับเสียงจ้อยเสียงซอยมาเปิงมาปอคือมันงามเรียบร้อย จี มาและน้อง
ถ้าบ่มีแม่บัวซอนแม่เล่าเออแม่เจ้า แม่เจ้า
เอ๊ะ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  กันกันไอ้ได้จะไหนเนี่ย
โอ้ ยลืมไปแม่เจ้า
แม่ครูเพิ่นอย่าไปแม่เป็นแม่เล้าแน่เนอะ เฮ้อเฮ้อจะมาได้ปีกกันอย่างเงี้ยนี่
โอ้ แม่บ่ะ แม่เจ้าอย่าแม่ที่อันนี้ลง
แน่แน่แน่ตะกี้มันแม่เขาอ่ะมันยัง
อ๋อ ไปว่ะไปว่ะ มันขึ้นมาตัน ถูกแม่เห็น ก็นึกว่าลูก
แม่เขา
ลูกแม่หลายแล้วมันแม่เราลูก
เอ๊ะ
ลูกเต้านะมันเลิกหน่อยนะ แม่ยังไม่เนาะ
แม่ก็บอกว่าถ้าว่านะแม่ปวดหัวเข่า
ฮะ เออไอ้พ่อ
ถ้าจะใครข้ามนะใครมันเลิกไปหน่อยไปหน่อย
เก้าก็บอกว่าเป็น
เก้าก็บอกเป็นเนาะกินนอกมาได้นะมันเนาะ โอ้ เอามังเปล่าเนาะอาจจะมีว่าไม่
เอ๊ะได้เนอะสุนันนี่